มิต้านะครับ ชน ช็อต อื้อหือ อร่อยดี
Bright lights, I can't really see right. Cold eyes to hide
สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็เป็น part ต่อจาก vlog เมื่อ vlog ที่แล้วนะครับ ก็เมื่อคืนก็กิน กินพิซซ่าไปเรียบร้อยนะครับ พิซซ่าที่ซื้อมา อันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วครับ ก็เมื่อเช้าผมบีบสิวไปครับ แล้วมันแดงนะเป็นแผล ผมก็เลยติดพลาสเตอร์ไว้นะครับ โอเค นี่ก็ กำลังจะไปหาอะไรกินนะครับ ไปล้างรถก่อนแล้วก็ไปหาอะไรกินนะครับ
Back to, just take me back to, just take me back to where my heart was on fire.
ก็ระหว่างรอ ล้างรถอยู่นะครับ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะกินอะไรดี อยากกิน ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ
Wake up, I don't really feel right. Can't seem to hide what it feels like. This time it's hard to hold on to your love with all of these flashbacks. Please take me back to a dream where miles away a place is never seen. Show me the wonders above.
นี่นะครับ ผมสั่งมาหกชาม โอเค นี่ผมก็สั่งมาอีกสองนะครับ กินเสร็จแล้วครับ ไป เดี๋ยวเราก็ไป ตะลุยกันต่อนะ
ไปไหน
ตอนนี้ก็มาถึงโลตัสแล้วนะครับ ก็ว่าจะหาอะไรกินที่นี่ด้วยเลยนะครับ อืม กำลังคิดอยู่ว่าผมจะตัดผมดีหรือเปล่านะครับ แฟนผมเขา เอ่อ สระผมอยู่นะครับ กำลังคิดอยู่ว่า <laughs> ผมจะตัดผมดีไหมอะ แต่มันรกๆแล้วเนาะ เดี๋ยวดูก่อน อ่าผมก็ตัดผมไปนิดนึงนะครับ แค่ให้เขาเล็มตรงนี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันรกๆนะครับ แค่นั้นนะครับ แล้วก็นี่มากินอันนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่ออะไร เป็นย่างๆนะครับ ก็เน้นโปรตีนเลยครับอันนี้ เพราะเป็นบุฟเฟ่ต์ผมจัดโปรตีนหนักๆเลย โอ้ กินเสร็จแล้วครับผม อิ่มมาก จัดโปรตีนแบบเนื้อ เน้นๆปลาแซลมอน เนื้อวัว เนื้อไก่นะครับผม อันนี้มาผ่อนคลายซะหน่อย ฮะ โอ้ โอเคครับ คราวนี้ก็เป็น battle ระหว่าง ผมกับแฟนนะครับ นี่ ถ้าใครเป็นเด็กยุค เก้าสิบ ต้องรู้จักเกมนี้นะครับ อ่า เฮ้ย เล่นแล้วเหรอ
รักหนูหอมหนูทำไม ที่รักห้ามเอาเสียงเข้าไปนะ
เอ้า จะให้เขาดูว่าได้กางเกงวอร์มตัวใหม่มา เมื่อกี้นะครับ ซื้อมา เดี๋ยวก็ใส่ไปเล่นฟิตเนสเลย
Oh, Mister Sandman, let me wake up. Oh, my mind, my mind, my mind is wandering into that dimension again. Do you have a wild soul like mine? I hide out. Earth is my blanket, I close my eyes. I disguise myself when the sun rises.
โอเคครับ คราวนี้ก็มาถึงช่วงพากย์เสียงนะครับผม ก็ในคลิปจะเป็นคลิปที่ผมเล่นแขนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะมาแชร์ทิปสักห้าข้อสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ก็ผมได้เขียนบทความนี้เข้าไปในเพจเฟซของผมแล้วนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ข้อหนึ่งนะครับ ผมอยากให้คุณเล่นฟิตเนสเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ เพราะยิ่งคุณมีกล้ามเนื้อมาก คุณจะยิ่งเผาผลาญพลังงานมากนะครับผม แล้วก็ข้อสองนะครับ คืออย่าทานอาหารแค่มื้อเดียวต่อวันนะครับ แต่ให้ทานบ่อยๆในปริมาณที่น้อยๆต่อมื้อนะครับ ทานประมาณ สี่ถึงห้า มื้อต่อวันกำลังดีนะครับ จำไว้ว่าเมื่อคุณหิวนั่นหมายถึงร่างกายกำลังขาดสารอาหารนะครับ และเมื่อร่างกายขาดสารอาหาร กล้ามเนื้อก็จะยิ่งล้า ซึ่งนำไปสู่การเผาผลาญที่ช้าลงนะครับ แล้วก็ข้อสามนะครับ ทานอาหารเผ็ดร้อนรสจัดเพราะมันจะช่วยเร่งการเผาผลาญของคุณนะครับ ข้อสี่นะครับ อย่าเครียดนะครับ เพราะว่าฮอร์โมนความเครียดจะสั่งให้เซลล์ไขมันนั้นสร้างไขมันสะสมเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อห้านะครับ ขยับตัวบ้างนะครับ ไม่ว่าจะออกไปเดินเล่นเตะบอลว่ายน้ำเล่นบาส สิ่งเหล่านี้สามารถทำให้เราเผาผลาญพลังงานได้ไม่น้อยเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นทิปห้าข้อนะครับสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ผมหน่อยนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม โอเคครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Into that dimension again. I wear my heart on my sleeve. It's my biggest, my biggest pet peeve. I did.